พวกเราไปด้วยกันหวัดดียิ้มหวานด้วยลูก เราไปไปด้วยกัน หวัดดี ดีดีตุ๊ดตุ๊ดไปเดินต่อเร็ว
อืม
ไม่ไม่ตด พ่อเหรอ เห็นไหม ตู้ตู้ตุ๊ด ว้ายนี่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 
<laughs>
ว้าย พร้อมเราไปด้วยกันตุ๊ดตุ๊ดพร้อมเราไปเราไปไปด้วยกันพร้อมเราไปเราไปไปด้วยกันพร้อมเราไปเราไปไปด้วยกันเที่ยวภูผาตุ๊ดตุ๊ด ไปด้วยกันวู้วู้ขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันวู้วู้พร้อมเราไปเราไปไปด้วยกัน อุ้ย อู้นิดเดียวขึ้นมาไม่เจ็บนิดนึงไป โอมเพียงหายละไป นิดนึงก็ไม่ได้ ยืนดีๆหนึ่งสองไปเราไปไปด้วยกันเที่ยวภูผาวัดดี ตุ๊ดตุ๊ด เราไปด้วยกัน
จื้อจื้อ
โอมเพียงหายละไป พร้อมเราไปเราไปไปด้วยกันเที่ยว เย้ น่ะเอาใหม่แล้ว ลุก
จื้อจื้อ
อุ้ย ยืนแล้วยืน วู้วู้
ทำไม ทำไมคะ ดื้อเย้ จ๋าอ๋ออ๋อได้ได้ป๊าป๊าเต้นนะ
ดี ดี เจ็บ โอมเพียงมานิดนึงหายแล้ว
เย้
เฮ้เฮ้เฮ้
เย้
โอเค ภูเขาด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน พร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันเที่ยวภูเขา ขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน ขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน พร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันขี่ม้าขาว ว้าวไปแล้ว เธอกับฉันไปกันนะพวกเราไปด้วยกันหวัดดีเธอกับฉันไปกันนะพวกเราไปด้วยกันหวัดดีพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันเธอกับฉันหวัดดี ว้าวว้าว จัดงานเลี้ยงด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันเย้เย้จัดงานเลี้ยงด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันเย้เย้พร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันจัดงานเลี้ยงเย้เย้หวัดดีว้าวว้าวตุ๊ดตุ๊ด เที่ยวภูเขาด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน ตุ๊ดตุ๊ดเที่ยวภูเขาด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันตุ๊ดตุ๊ดพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันเที่ยวภูเขาตุ๊ดตุ๊ดขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันว้าวว้าวขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันว้าวว้าวพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันขี่ม้าขาวว้าวว้าวตุ๊ดตุ๊ด เธอกับฉันไปกันนะพวกเราไปด้วยกันหวัดดีเธอกับฉันไปกันนะพวกเราไปด้วยกันหวัดดีพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันเธอกับฉันหวัดดีว้าวว้าวตุ๊ดตุ๊ด
เก็บตะกร้าเลยอืม
จัดงานเลี้ยงด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันเย้เย้จัดงานเลี้ยงด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันเย้เย้พร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันจัดงานเลี้ยงเย้เย้หวัดดีว้าวว้าวตุ๊ดตุ๊ด เที่ยวภูเขาด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน เที่ยวภูเขาด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกัน พร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันพร้อมแล้วไปเราไปไปด้วยกันเที่ยวภูเขา ขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันว้าวว้าวขี่ม้าขาวด้วยกันนะพวกเราไปด้วยกันว้าวว้าวพร้อมแล้วไปเรา
ไม่จ๋า ไม่จ๋า ลูกจ๋า ไม่จ๋า ตอบพ่อก่อนเลยไม่จ๋า
ไหนป๊าป๊าเรียกจ๋าก่อนเร็ว
ไม่ส่องตาไม่ส่องตาไม่ส่องตา
จ๋าที่ป๊าป๊าไม่ส่องหน้า ไหนส่องป๊าป๊าสิ ป๊าป๊าอยู่ไหนชี้ไปป๊าป๊าไม่เอา
อย่าส่องตานะ
ชี้ไปป๊าป๊า ไม่เอา
ไม่เอาป๊าป๊าตีนะตีตี เก็บเก็บพอแม่ไม่เอา
ขอก่อนแม่ส่อง
ไม่เล่นส่องตาเสีย
ดูนี่ส่อง ดื้อ ส่องชี้ไปหาป๊าป๊าชี้ไปหาป๊าป๊า
ไม่จ๋า ไม่ไม่จ๋า
ไม่จี
ไม่จู ไม่จี ไม่จ๋า ไม่จู ไม่จู
ไหนน่ารักพูดยังไงมันน่ารัก
น่ารักลูกน่ารักเลยน่ารัก
น่ารักกัน
น่ารัก
ไป
<laughs> ไม่จ๋า ลูกจ๋า ลูกจู ลูกอืม นี่ใครนี่ใครนี่ใคร นี่ใคร
บ้าบ้า
ลูกใคร แม่
มาม่า แล้วนี่ใคร
ลูกแม่นี่ใคร
บาร์นี่
ใครนะคะกอดไปหาบาร์นี่เลยไปกอดบาร์นี่เลยกอดบาร์นี่
บาร์ก่อน กอดบาร์นี่สิ รักบาร์นี
รักบาร์นี่ไหม
่
รักบาร์นี่ไหม โอ้ย